กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วไกลออกไปสุดขอบฟ้า ที่ซึ่งท้องฟ้าบรรจบกับทิวเขา มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาที่ชื่อว่า หุบเขาละมุน หมู่บ้านแห่งนี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง คือไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน อากาศที่นี่จะเย็นสบายกำลังดี ใจกลางหมู่บ้านมีร้านขนมปังเล็กๆ ที่สร้างจากไม้โอ๊กสีน้ำตาลเข้ม ปล่องไฟอิฐสีส้ม มีควันสีขาวจางๆ ลอยอ้อยอิ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าตลอดเวลา ร้านนี้ไม่มีป้ายชื่อร้านที่หรูหรา มีเพียงป้ายไม้เล็กๆ แกะสลักด้วยลายมือหวัดๆ ว่า ร้านของลุงอุ่น ลุงอุ่นเป็นชายวัยกลางคนที่มีรอยยิ้มใจดีที่สุดในโลก เขามีผมสีดอกเลาฟูฟ่อง และสวมผ้ากันเปื้อนสีครีมที่เปื้อนแป้งอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ทำให้ลุงอุ่นพิเศษ ไม่ใช่แค่ฝีมือการนวดแป้ง แต่มันคือส่วนผสมลับที่เขาใส่ลงไปในขนมปังทุกก้อน ลุงอุ่นไม่ได้ขายแค่ครัวซองหรือขนมปังบาแกต แต่เขาขายความรู้สึก ใครที่รู้สึกเหงา ลุงอุ่นจะอบขนมปังไส้ถั่วแดงกวนที่ให้ความรู้สึกเหมือนกอดของแม่ ใครที่รู้สึกท้อแท้ เขาจะอบคุกกี้เนยสดที่ผสมแสงแดดลงไป ให้กินแล้วรู้สึกมีพลัง เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ลุงอุ่นกำลังเช็ดเคาน์เตอร์ไม้เงาวับ ประตูร้านก็เปิดออกพร้อมเสียงกระดิ่ง กริ๊ง เบาๆ เด็กหญิงตัวเล็กๆ ชื่อว่ามินาเดินเข้ามาด้วยใบหน้าเศร้าหมอง มินาสวมชุดกระโปรงสีฟ้าซีดๆ และเดินคอตก สวัสดีจ้ะมินา วันนี้ทำไมดูเงียบจังเลย ลุงอุ่นทักทายด้วยน้ำเสียงทุ้มกังวาน มินาถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วปีนขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้สูงหน้าเคาน์เตอร์ ลุงอุ่นคะ หนูทำของหาย ของหายงั้นหรอ หนูทำตุ๊กตาหายหรือว่าทำโบผูกผมหายล่ะ ลุงอุ่นถามพลางวางแก้วนมอุ่นๆ ลงตรงหน้า ไม่ใช่ของพวกนั้นหรอกค่ะ มินาส่ายหน้า หนูทำความมั่นใจหายไป พรุ่งนี้หนูต้องขึ้นเวทีไปร้องเพลงในงานโรงเรียน แต่จู่ๆ เสียงของหนูก็สั่น ขาของหนูก็แข็งทื่อ หนูหาความมั่นใจไม่เจอเลยค่ะ มันหายไปไหนไม่รู้ ลุงอุ่นยิ้มมุมปาก เขาพยักหน้าอย่างเข้าใจ อ๋อ เจ้าความมั่นใจนี่เอง มันชอบเล่นซ่อนแอบนะ บางทีมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ มันแค่แอบงีบหลับอยู่ในใจเราลึกไปหน่อยนะ เอาล่ะ คืนนี้เราจะไม่ตามหามัน แต่เราจะปลุกมันขึ้นมาด้วยสูตรขนมปังพิเศษของลุงดีไหม ลุงอุ่นกวักมือเรียกมินาเข้าไปในครัวหลังร้าน ที่นั่นมีกลิ่นหอมของวานิลาและน้ำตาลไหม้ลอยฟุ้งไปทั่วทั้งร้าน วันนี้เราจะทำสโคนประกายดาวกัน ลุงอุ่นประกาศ มินา ลุงอยากให้หนูช่วยหยิบโหลแก้วใบนั้นหน่อย โหลที่เขียนว่า เสียงหัวเราะยามเช้า มินาหยิบโหลแก้วที่มีผงสีทองระยิบระยับอยู่ข้างในส่งให้ ลุงอุ่นโรยมันลงในชามแป้งสาลีเนื้อละเอียด เอาล่ะ ต่อไป ลุงขอความกล้าหาญของสิงโตตัวจิ๋วหน่อยสิ มินามองหาแล้วเจอขวดเครื่องเทศสีแดงสดที่มีกลิ่นหอมฉุนเล็กน้อยแต่น่าตื่นเต้น ขั้นตอนการทำเริ่มขึ้น ลุงอุ่นสอนให้มินานวดแป้ง หนูต้องนวดแบบนี้นะมินา กดลงไป แล้วนึกถึงตอนที่หนูร้องเพลงแล้วมีความสุขที่สุด มินากดฝ่ามือลงไปบนแป้งนุ่มนิ่ม สัมผัสของแป้งที่เย็นและยืดหยุ่นทำให้เธอรู้สึกเพลิดเพลิน ฮึบ ฮึบ มินาออกแรงกด ทุกครั้งที่เธอกด แป้งดูเหมือนจะเรืองแสงจางๆ ออกมา นั่นแหละ ใส่ความตั้งใจลงไป ลุงอุ่นเชียร์ เมื่อได้แป้งก้อนกลมดิก ลุงอุ่นก็นำมันเข้าเตาอบอิฐโบราณ ระหว่างที่รอขนมสุก ทั้งสองคนนั่งลงที่เก้าอี้โยกหลังร้าน มองออกไปนอกหน้าต่างที่เห็นทุ่งหญ้ากว้างและท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม ลุงอุ่นคะ ถ้าหนูกินขนมแล้วแต่ความมั่นใจมันยังไม่ตื่นล่ะคะ มินาถามเสียงอ่อย ลุงอุ่นหัวเราะเบาๆ ขนมของลุงเป็นแค่ตัวช่วยนะมินา เวทมนต์จริงๆ น่ะ มันอยู่ที่ตัวหนูเองตั้งแต่แรกแล้ว ขนมแค่เปิดประตูให้มันออกมาเต้นรำเท่านั้นเอง ไม่นานนักกลิ่นหอมก็ลอยออกมาจากเตาอบ มันไม่ใช่แค่กลิ่นแป้งและเนย แต่มันมีกลิ่นของความสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนยอดเขา มีกลิ่นของดอกไม้แรกแย้ม และกลิ่นของชัยชนะจางๆ สุกแล้ว ลุงอุ่นใช้ไม้พายด้ามยาวคีบถาดออกมา สโคนสีเหลืองทองฟูฟ่อง ส่งควันฉุยๆ ร้อนๆ ออกมา ระวังร้อนนะ อ้าว ลองชิมดู มินาหยิบสโคนชิ้นหนึ่งขึ้นมา เป่าเบาๆ ฟู่ ฟู่ แล้วกัดลงไปคำแรก ความกรอบนอกนุ่มในของสโคนทำให้ตาของเธอโตขึ้น รสชาติหวานละมุนของเนยผสมกับผงเสียงหัวเราะที่ใส่ลงไป ทำให้จู่ๆ เธอก็รู้สึกเบาหวิวในช่องท้อง เหมือนมีผีเสื้อตัวเล็กๆ บินวนด้วยความสนุกสนาน ไม่ใช่ความกลัว ความอุ่นของขนมไหลผ่านลำคอลงไปถึงหัวใจ ภาพที่เธอจินตนาการว่าตัวเองล้มบนเวทีค่อยๆ จางหายไป แทนที่ด้วยภาพที่เธอยืนร้องเพลงท่ามกลางไฟอย่างสง่างาม อร่อยจังเลยค่ะลุงอุ่น มินาอุทานออกมาเสียงดังฟังชัด หนูรู้สึกอยากร้องเพลงตอนนี้เลย ใจเย็นๆ สาวน้อย ลุงอุ่นหัวเราะชอบใจ คืนนี้เราฉลองความมั่นใจที่กลับมาของหนูกันดีกว่า ลุงอุ่นเปิดประตูร้านกว้างออก ชาวบ้านในหุบเขาละมุนที่ได้กลิ่นหอมของสโคนเริ่มทยอยเดินตามกลิ่นมา มีทั้งคุณป้าขายดอกไม้ เด็กส่งหนังสือพิมพ์ และนักดนตรีพเนจร ทุกคนเข้ามารุมล้อมที่หน้าร้านของลุงอุ่น กลิ่นหอมไปถึงท้ายหมู่บ้านเลยนะลุงอุ่น วันนี้มีเรื่องดีๆ อะไรหรือเปล่า นักดนตรีถาม มีสิ วันนี้มินาเขาทำสโคนประกายดาวสำเร็จ และเขาจะร้องเพลงให้พวกเราฟังกัน ลุงอุ่นผายมือไปทางมินา มินาสูดหายใจเข้าลึกๆ เธอมองไปที่สโคนที่เหลือในมือ แล้วมองไปที่รอยยิ้มของทุกคน เธอไม่รู้สึกอยากนอนหลับสักนิดเลย แต่เธอกลับรู้สึกตื่นตัว มีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยความสุข เธอเริ่มขยับตัวตามจังหวะปรบมือของลุงอุ่น และเริ่มร้องเพลง เสียงของเธอใสกังวานไปทั่วหุบเขา ไพเราะยิ่งกว่านกไนติงเกล ค่ำคืนนั้นที่ร้านของลุงอุ่นจึงเป็นงานเลี้ยงน้ำชาเล็กๆ ใต้แสงดาว ทุกคนนั่งล้อมวงกัน กินสโคนแสนอร่อย ดื่มชาร้อนๆ และฟังเพลงของมินา เสียงหัวเราะและเสียงเพลงดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ความมืดของค่ำคืนไม่ได้น่ากลัว แต่มันกลับเป็นฉากบังที่สวยงาม ที่ทำให้แสงสว่างจากรอยยิ้มของทุกคนชัดเจนยิ่งขึ้น มินาหันมามองลุงอุ่นแล้วยิ้มกว้างที่สุดเท่าที่เธอเคยยิ้ม ขอบคุณนะคะลุงอุ่น หนูไม่ทำของหายแล้วค่ะ เก็บรักษามันไว้ให้ดีล่ะ ลุงอุ่นขยิบตา และ